คุยกันแชร์กันอะไรครับ ก็สวัสดีนะครับอันนี้ก็จะ คุยถึง paper งานวิจัยนะครับ ที่เขาทำ ดูนะว่าเขาทำอะไรบ้าง ครับอันนี้ก็เป็น paper การออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ทำ fasting ไปด้วย อันนี้จะเป็นเหมือน systematic review นะครับ systematic review ก็คือการรวบรวมหลาย ๆ งานวิจัยเนาะ มารวบรวมอย่างเป็น ระเบียบนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ว่า หาความจริงเนี่ย ยังไงเพราะบางงานวิจัยมันก็ได้ผลที่ดี บางงานวิจัยก็ได้ผลที่ไม่เป็นไปตามคาดหวัง อะไรอย่างเงี้ยครับ ตกลงมันดีไม่ดีเนาะเราก็เลยมารวมกันหลาย ๆ paper ครับเพื่อจะอาจจะดู แนวโน้มหรือหาจากสถิติรวมก็ได้เป็น meta analysis นะครับ ก็ใช้สถิติรวมไปเลย แล้วก็สรุปว่ามัน จริงเนาะมันได้ผลหรือไม่ได้ผลอะไรเงี้ย ก็ นิดหน่อยครับ เนื่องจาก ที่ห้องกำลังเก็บของ อันนี้เป็นการออกกำลังกายเนาะแล้วก็ fasting ในมันนะครับ อันนี้ใน paper ที่รวมเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าการ fasting นะครับ หรือออกกำลังกายระหว่างที่ fasting state เนี่ยฮะ นะครับเพิ่ม lipolysis เนาะหรือการดึงไขมันจากเนื้อเยื่อออกมาใช้มาก หลักเลยก็เป็นการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ลดน้ำหนัก เนาะทีนี้เขาจะโฟกัสตรง endurance training ครับก็คือการฝึก training แบบ นานนะครับยาวนานเช่นการวิ่งแอโรบิกเป็นระยะเวลาหนึ่งนานๆครับผม ก็ อย่างใน paper นี้เขาจะสรุปเลยว่า ถ้าเราทำ fasting นะครับมันได้ผลอยู่แล้ว มันได้ผลดีในการทางด้านน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไปในผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกิน ผู้ที่แบบออกกำลังกายเป็นประจำนี่ครับเขาก็บอกยังไม่ชัดเจน เพราะมันก็จะมีบางคนที่ ความฟิตเนี่ยลดลงด้วย หรือว่าบางคนเนี่ยออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยทำ fasting น้ำหนักตัวก็ไม่ได้เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ไขมันก็ไม่ได้เปลี่ยนก็มี บางงานวิจัยก็คือเปลี่ยน เนาะคือเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังลดลง ก็คือมันก็ยังแบบ ไม่เป็นทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะ แล้วก็เขาจะมีเขียนบอกว่าถ้าสำหรับโค้ชกับนักกีฬาเนี่ยครับ ก็จะเฉยๆกับการทำ fasting เพราะส่วนใหญ่เขาโค้ชเขาก็อยากให้เรา intake พวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปมากๆครับเพราะนักกีฬาเขาจะใช้พวกคาร์โบไฮเดรตไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นพลังงานซะเยอะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆ
เราครับ
ถ้ากรณีขอเบ่งใช่
HRPP เนี่ย ครับ
จริงๆ ในกรณีของนักกีฬาเขาจะ add คาร์โบไฮเดรตได้เพราะว่าร่างกายของกลุ่มคนที่เป็นนักกีฬาค่ะเขาก็จะสามารถที่จะกำจัดออกได้ง่ายคือมันไม่ได้มีปัญหาเหมือนคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบจะ add แบบสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำอยากให้ลด carb ลงแต่ในกรณีของกลุ่มนักกีฬาเนี่ยจะไม่ใช่แบบไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็คือให้เพิ่มได้เพิ่มคาร์โบไฮเดรตเข้าไปได้อะถูกต้อง โอเคค่ะ
ครับ แต่ก็จะบอกว่าในโปรแกรมเรานะฮะเราไม่ติดคาร์โบไฮเดรตนะครับ เราไม่เหมือนนักกีฬา
ใช่
เราพยายามให้ low carb กิน carb ดี
เราไม่ได้เป็นกีฬา ใช่แต่สำหรับคนที่เป็นนักกีฬาหมายถึงออกกำลังกายเป็นประจำอ่ะก็เพิ่มได้เพิ่ม carb ได้ ไม่ได้ แต่น่าจะไม่มีใครเป็นนักกีฬาในความคิดของหนูนะ
ใช่ในกลุ่มเราก็คงไม่มี น่าจะไม่มี ทีนี้เขารวบรวมหลายๆ paper มาใช่ไหมครับทีนี้เขาจะแบ่ง paper ที่เป็นแนว fasting ที่มันเป็นแนวเดียวกันเนาะเป็น3กลุ่ม3กลุ่มครับ มี category นะฮะ กลุ่มแรกก็คือเนี่ยครับเขาจะจำกัดปริมาณแคลอรี่เลย intermittent calorie restriction เนี่ยครับกลุ่มแรกเหมือนเขาจำกัดแคลอรี่ด้วยเนาะอย่างในโปรแกรมเราเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจแคลอรี่ครับ ในกลุ่มแรกหนึ่งเขามีจำกัดแคลอรี่เลย กลุ่มที่2 alternative day ครับ fasting นี่หยุดทั้งวันเลย เมื่อกี้ไปดูก็คือเขาไม่ได้ทำทุกวันนะ อาจจะมีสัปดาห์หนึ่ง
อืม
วันสองวันเลยครับ แล้วก็กลุ่มที่3
จริงๆ alternative
ครับ
เขาให้ทำอาทิตย์ละครั้ง
นั่นแหละครับเผื่อใครสนใจนะครับ แต่ในโปรแกรมเราเนี่ยจะเป็นกลุ่ม3จะตรงกับกลุ่ม3นะก็คือ time restrict นะครับ แล้วก็ feeding ก็คือจำกัดเวลารับประทานอาหาร จะเป็นกลุ่มที่3โปรแกรมเราส่วนใหญ่นะครับ อย่างกลุ่มที่1ครับ กลุ่มหนึ่งที่เขาจำกัดแคลอรี่ใช่ไหมครับอย่าง7วันเนี่ยเขาก็จะมี2สูตรหลักๆคือ 2-5 กับ 3-4 ก็คือจำกัดแคลอรี่แค่2วันต่อสัปดาห์เนาะอีก5วันก็ปล่อยตามสบาย หรือก็จะมีจำกัด3วัน ก็ได้ ในวันที่จำกัดแคลอรี่เขาก็จะเหลือแคลอรี่แค่400ถึง600ต่อวันเนี่ย แต่เขาไม่ได้ทำทั้งอาทิตย์นะครับทำแค่แบบ2วันถึง3วัน กินพลังงานแค่ 25% แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าแคลอรี่จากอะไรนะ แคลอรี่มันมาจากทั้งแป้งคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนอะไรเงี้ยเนาะ กลุ่มที่2นะครับก็นั่นแหละจำกัด วันที่เขาจำกัดนะครับทำ fasting เนี่ยก็จะประมาณเหลือ500กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยครับ คือเขาก็ไม่ได้ fast ทั้งวัน ที่ fast เลยนี่ก็มีแคลอรี่เข้าไปเขาอนุญาตนะครับเนี่ย เข้าไปนิดหนึ่ง แล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มของเรา <laughs> ในงานวิจัยนี้เขาก็จะมีทำ 16-8 เหมือนเราที่แนะนำวันนี้แล้วเขาก็มี 18-6 คือเหลือกินแค่6ชั่วโมง และสุดท้ายก็24กินแค่4ชั่วโมงเองครับ แล้วก็ fasting สัก20ชั่วโมงเลย มันก็จะแบ่ง3กลุ่มอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปดู ลองไปดูว่าเขาผลเป็นไงบ้างครับ น้องออยช่วยดูด้วยอย่างกลุ่มแรก ฮะก็เขาเอาคนน้ำหนักเกิน150คนนะ คนอ้วนๆเลย มาทำอันนี้จำกัดแคลอรี่เนาะ แคลอรี่เขาจำกัดแค่2วันต่อสัปดาห์ เนาะ คน ทำ5วันนะ ก็เอา5วันนี้จะไม่จำกัดแค่2วัน นะจำกัดไป 75% เลยนะ แล้วก็มีกลุ่ม control นะทำประมาณ12สัปดาห์หรือว่า3เดือน3เดือนนะครับ ก็น้ำหนักตัวก็ลดลงแน่นอนนะ กลุ่มที่จำกัดแคลอรี่ครับลดไปประมาณ 7% 7% นะครับ ถ้าเทียบกับ control group control group ลดไป 3% เลย control เขาก็ลดด้วยเนาะ มีการหนึ่ง อันนี้ เขาทำในคนหลอดเลือดตีบเลย31คนนะครับเขาทำ8สัปดาห์ก็2เดือน2เดือนเนาะ อันนี้ก็จำกัดแคลอรี่เหมือนกันครับ day นะฮะลดเหลือพลังงานแค่22ปรากฏในกลุ่มนี้ฮะหลอดเลือดตีบนะครับ NS นี่คือไม่ sig นะครับ non significant อันนี้ไม่มีผล อาจจะ ติดขัดเรื่องเป็นโรคอันนี้ข้ามไปครับ อันนี้เขามาดูกลุ่มไม่อ้วนบ้างเป็นผู้ชายชายล้วนเลยชายล้วนเลย12สัปดาห์ครับจำกัดพลังงาน300ถึง500นะครับ ทีนี้ ก็ลดลงครับ น้ำหนักตัวก็ลดลง BMI ลดเปอร์เซ็นต์ไขมันลดลดหมดเลย ถ้าในกลุ่มผู้ชายสุขภาพดีเนาะ12สัปดาห์เหมือนกันจำกัดนะครับ ก็ลด หมดเลยน้ำหนักตัวลด อันนี้คือถ้าเราจำกัดแคลอรี่แต่เราไม่เน้น ก็คืองาน HRPP เราสอนไม่ได้เน้นจำกัดแคลอรี่เนาะ อันนี้มาดูในกลุ่มผู้หญิงนะครับที่น้ำหนักตัวเกิน เนาะก็จะมี เนี่ยทำ8สัปดาห์ครับ เนาะ6วัน6วันก็แบบแคลอรี่ยังไงก็ได้ครับ เป็นประมาณ 30% เท่านั้นเองแล้วก็ fast 24 ชั่วโมงเลย fast 24 ชั่วโมงเลย กลุ่มนี้กลุ่มผู้หญิงนะครับเขาจะมีแบบเนี้ย IFCR L L นี่คือ low fat ใช่ไหมนะครับดูข้างล่างนี้ ก็จะเป็น liquid base คือของเหลว ส่วน F นะครับ ก็จะเป็นการ จำกัด แบบฟู้ดอาหารเลยฮะเป็นเบสก็คือจะจำกัดอาหารหลักหรือจำกัดของเหลวเหมือนกันเนี่ยเขาแยกเป็นของเหลวอาหารที่เป็นของเหลวน้ำครับ หรือเป็นอาหาร แยกสองกลุ่มนะก็ลดทั้งคู่ครับ ลดทั้งคู่ถ้าเป็นของเหลวนี่จะลดประมาณ 3.9 เนาะถ้าเทียบกับถ้าจำกัดจากฟู้ดอย่างเดียวก็ 2.5 อะไรอย่างนี้ในด้านน้ำหนักตัวนะครับแต่ fat mass เนี่ย ก็ลดทั้งคู่ แล้วก็มีในต่อมาก็จะเป็นในกลุ่มผู้ชายสุขภาพดีเนาะ นะจำกัดปริมาณอันนี้ทำ3เดือน ทำ3เดือนกินอยู่แค่300ถึง500แคลอรี่ต่อวันนะครับ ก็ไม่ได้ทำทุกวันนะครับ อันนี้ก็ลดลงครับ ลดลงน้ำหนักตัวลดลงเปอร์เซ็นต์ fat ก็ลดลงดีเยี่ยมครับ มีตัวอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ในคนกลุ่มอายุเกินไม่ใช่อายุเกินนะน้ำหนักตัวเกิน 45 คน เนาะทำ alternative fasting day อันนี้เปลี่ยนมาเป็นเมื่อกี้จำกัดพลังงานเนาะส่วนใหญ่ก็ลดลงดีมากเลยโอ้ถ้าจำกัดพลังงาน มากลุ่มประเภท 2 บ้างครับ ก็คือ alternative day เลย alternative day ก็เหมือน fast ไปเลยเนาะเหมือนแบบ fast ทั้งวันเนาะอันนี้คือเขาอนุญาตให้กินแค่ 12 PM ถึง 2 PM นิดนึงนะครับ กินแค่พลังงานแค่25 ในวันที่ alternative day ครับก็คือมันกินน้อย ช่วงเวลาก็น้อยเลยจำกัดหนักๆเลยนะครับ 3 วัน แล้วก็กินได้ปกติเนี่ย 4 วัน เนาะถ้าเป็น alternative day นะครับ ก็น้ำหนักตัว ลดลงประมาณ 2 กิโลครับนี่ก็ทำ8สัปดาห์นะครับ BMI ก็ ลดลงนิดเดียวไม่ถึง 1 เลย รอบเอวก็ลดลงสัก 2 อะไรครับ 2 เซนเฉลี่ย เปอร์เซ็นต์ fat ก็ลงสัก 1% 1%ก็ลงบ้าง ถึงเขาจะบอก sig แต่เราดูมันก็ ไม่ค่อยลดลงเยอะนะครับ แต่เขาทำแค่ 8 สัปดาห์ก็ 2 เดือนเอง alternative กลุ่มที่ 2มีคนน้ำหนักเกิน 100 คน 100 คนครับทำ1ปีโห1ปีเลยครับ ก็ 6 เดือนแรกเนี่ย น้ำหนักลงลดน้ำหนัก อีก 6 เดือนหลังเขาพยายาม maintain น้ำหนัก ไว้เนาะ แล้วก็ alternative day fasting นะครับ ก็จำกัดพลังงานในวันที่ alternative ครับ 25% ถึง 12%ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กลุ่มที่ control 75%ทุกๆวัน มันจะมี alternative day คือกินน้อยๆเลยนะครับอันนี้เขาไม่รู้ว่ากี่วันต่อสัปดาห์นะครับ ไม่ใช่ทุกวันนะ กับ อีกกลุ่มหนึ่งเขาทำแบบจำกัดเหลือแค่ 75%ทุกวันเลยครับ everyday แล้วสุดท้าย control group เนาะ อันนี้เขาก็บอกว่าจะจำกัด alternative day เหลือ 25 หรือว่า 12%เนี่ย มันก็ลด ลงพอๆกับเราจำกัดแบบ 75%ทุกวัน มันก็ลดได้ทั้งคู่นะครับ sig ทั้งคู่ ส่วนถ้า control group ไม่ sig เลย แสดงว่า control group นี่เขาปล่อยตามยถากรรมมาก เนาะอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็น้ำหนักเกินหมดเลยครับ มา 26 adult นะครับ บุคลากรสุขภาพอะไรวัยเต็มเต็มวัยเนาะ อายุปกตินะครับ คนอ้วน คนอ้วน 26 คนนะฮะ ก็2สัปดาห์2สัปดาห์เหมือนกัน alternative day ก็มีอันนี้ถึง zero calorie เลยนะครับ แล้วก็กลุ่ม ที่จำกัด พลังงาน ต่ำลดลงนิดหน่อยประมาณ 400 400 แคลนะครับ ก็จะ alternative แบบ zero เลย หรือลดแค่ 400 นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ต่างกัน ไม่แตกต่างระหว่าง อะไรนะน้ำหนักกับ body composition ระหว่าง 2 กลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้อง zero cal ก็ได้ ลดลงนิดนึงนะ400 ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ทั้ง 2 กลุ่ม ไม่ใช่2กลุ่ม เอากลุ่มที่ alternative day นะครับ น้ำหนักตัวก็ลด ลดลง body weight ลดลงนะครับ ลดลงไป4ลงไป4เนาะเฉลี่ย4กิโล BMI ก็ลดลงสัก1กว่าไขมันลดสัก เท่าไหร่นะ33กิโลแล้ว ไม่ใช่ เขาบอกว่า37เหลือ33เขาไม่ยอมลบให้เราเนาะกลัวตัวเลขมันน้อย ลบก็ประมาณสัก4โล4โลนะครับแล้วกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้นะ แล้วก็มีเมื่อกี้เป็นกลุ่มคนที่น้ำหนักเกินเนาะ ทีนี้มาดูกลุ่ม normal บ้าง กลุ่ม normal 32 คนนะครับผมทำสัก 12 สัปดาห์ ก็3เดือน3เดือนใช่ไหมอันนี้เป็น alternative day แล้วนะครับ fast หนักไปเลยวันหนึ่งเลยครับอาจจะกินได้สัก 25% บ้างนะครับ เนาะอันนี้แต่กลุ่มนี้เขาช่วงที่ alternative day เขากินแค่ 12 PM ถึง 2 PM ช่วงสั้นๆก็น้ำหนักตัวลดครับ ไขมันก็ลดลงน้ำหนักลงสัก5เนี่ยอันนี้ใช้ได้ลดเยอะ แล้วก็ body fat ลง3ก็ อันนี้ no change นะครับ ก็คือ fat free mass ก็คือกลุ่มที่ ถ้ากลุ่มไม่ได้อ้วนนะฮะ กล้ามเนื้อจะไม่เพิ่มขึ้นเดาเอานะก็คือมันเป็น fat free mass ฮะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอาจจะไม่มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอะไรก็ว่าไปแต่น้ำหนักกับไขมันเนี่ย ลดลง นี่คือกลุ่มที่ไม่ได้อ้วนอยู่แล้ว พอดีไม่ได้ออกกำลังกาย นี่ถ้ามากลุ่มคน อ้วน อีกแล้วผู้หญิงครับคราวนี้เขาแบ่งกลุ่มที่ alternative day เนาะ fasting หนักๆบางวันเนี่ยฮะแต่เขาเป็น high fat กับ low fat ด้วยเนาะทำ เป็นแยกเป็นกลุ่มมี high fat กับ low fat ด้วยครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดแบบ high fat เนี่ย ลดเยอะลดได้ดีกว่านะครับ มันก็ลดทั้งสองกลุ่มแล้ว ลดทั้งสองกลุ่มเลยแต่ถ้า high fat นี่ลบไป เท่าไหร่ครับ 4.3 เฉลี่ยนะแต่ถ้าเป็น low fat เนี่ยจะลด 3.7 เพราะฉะนั้น ทำ high fat ก็ลดได้ดีกว่า low fat ด้วยถ้าเรากิน fat ดีเนาะอันนี้ถ้าจาก paper นี้นะครับ อื่นก็คนอันนี้เป็นกลุ่มอ้วนอีกแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกลด ไขมันเนาะ12 สัปดาห์ นะครับมันก็มีอยู่เท่านี้ครับ กินประมาณ 25% เขาจำกัดด้วยกินช่วงแค่ 12 ถึงบ่าย 2นะครับ จำกัดเวลาช่วงกินอยู่นิดนึงกลุ่มนี้ก็น้ำหนักตัว BMI ลดรอบเอวลด fat ลด เนาะก็คือจำกัดทั้ง พลังงานที่ได้รับและก็ระยะเวลาที่กิน มันก็จะคล้ายๆกันแล้ว ทีนี้เพิ่งจะมีออกกำลังกาย เนี่ยมาเจอช่วงนี้ 52 คนน้ำหนักเกินนะครับ มันก็จะมีแบบจำกัด แบบ alternative day 13 คนนะจำกัดทุกวัน 12 คน หรือว่าแล้วก็มี exercise ออกกำลังกาย 12 คน แล้วก็ control นี่คือปล่อย เขาไปตามสบาย ปรากฏว่า alternative day นะครับแบบ fasting ก็ลด อันนี้เขาเฉพาะน้ำหนักลดไป 5 ประมาณ 5% ถ้าเทียบกับออกกำลังกายก็ 5 เหมือนกัน 5.1 5.2 อันนี้บางคนก็บอกว่าฉันไม่ออกกำลังกายก็ได้ อันนี้ก็จริงถ้าดูเฉพาะน้ำหนักนะครับ เฉพาะน้ำหนักไม่ได้ดูส่วนอื่น ลดได้เหมือนกันนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น 60 คนน้ำหนักเกินทำ2เดือน8สัปดาห์นะครับผมก็จะจัด เหมือนกันนะทำไมเขา ก็ระหว่าง 12 ถึงบ่าย 2 12 PM ถึงบ่าย 2นะครับ เนาะการน้ำหนักตัว body fat ก็ลดลง ดี ส่วนใหญ่ ทีนี้ มากลุ่ม resistance training บ้างครับ นานๆเราจะเจอ คนตอนนี้34คนนะครับคนนี้แบบ ผู้ชายนะครับที่ออกกำลังกายแบบ ฝึกกล้ามเนื้อเป็นประจำนะครับเขามาทำ time restrict อันนี้เป็นกลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่3นะครับประเภทที่3ก็คือเหมือนในโครงการเราคือจำกัดเวลากิน เนาะเราไม่ต้องนับแคลหรือว่าไม่ถึงขนาด alternative day นะครับเขาก็เอาคนที่เล่นเวท ออกมาจำกัดเวลา รับประทานนะครับ อันนี้เขา ให้กินแค่8ชั่วโมงต่อวันเนาะ แต่กิน3มื้อ3มื้อเขาจะกินแค่1เขาจะกินช่วง1 PM 4ก็คือบ่ายอะกินบ่ายโมงบ่าย4กิน2ทุ่ม ประมาณนี้แล้วก็ฟาสไป16ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ2กลุ่มนี้ก็ แต่พลังงาน2กลุ่มไม่เท่ากันนะครับ ในกลุ่มที่เขาทำ fast นี่ก็ได้แค่ประมาณ 2,800 แคลต่อวัน ส่วนกลุ่มที่ ออกกำลังกายปกติก็ 3,000 แคลมันก็ใกล้ๆกันแล้วครับ ต่างกันนิดหน่อย ก็นี่ครับพบว่า fat mass ทั้งคู่เนี่ยลดลง นะครับ ลดลงทั้งคู่เลย นะครับโดยถ้าเทียบ2กลุ่มกลุ่มที่จำกัดเวลาเนี่ย fat mass ลง 16% นะครับ ดีทีเดียว เทียบกับอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ปล่อยตาม ยถากรรมนะ fat mass ลดลงน้อยกว่า ดีทีเดียวครับผมเพราะฉะนั้นการ fasting เนี่ยเรายกน้ำหนักนะครับจะช่วยให้ไขมันลดลงอันนี้ถ้าจาก paper นี้นะครับ สบาย ส่วน แต่ fat free mass เนี่ย ไม่แตกต่าง คือกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไม่ได้ต่างกันแต่จะมีผลในการ lean ไขมัน มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ lean ไขมันนะครับอย่างพี่ตุ๊กเมื่อสักครู่นะครับ แนะนำว่า fasting 8 ชั่วโมงไม่ได้ก็จะเป็น 16/8 ถ้าเรายึดตาม paper นี้นะ นอกจากนั้นก็จะมีแบบ healthy 29 ผู้ชายนะครับสุขภาพดี 29 คนเนาะทำแค่2สัปดาห์เอง กินกลางคืน หรือเนี่ยครับ ก็มีน้ำหนักตัว ลดลงนะครับนิดเดียว งั้นอย่าไปทำเลยครับ ไม่ต้องไปกินกลางคืน night eating ครับ หลังจากนั้นก็ มีนะ69 คน เนาะทำ แบบเป็น two มัน 2 8 week นี่ยังไงครับเนี่ย นี้ ก็น้ำหนักตัวลดลงนิดเดียวถ้าสังเกตนะครับ ถ้าเมื่อกี้ คนที่น้ำหนักตัวเกินเนี่ยมันจะลดประมาณสัก5หรือ4% แต่ถ้าเป็นคน healthy นะคุณ healthy จะลดลงเหลือแค่ประมาณ 1.4 2.1 นะกับแม้กับน้ำหนักตัวคือถ้าคนที่แบบ น้ำหนักเกิน ทำ fasting นะครับบางทีมันก็อาจจะ คือไม่มีไขมันให้ lean นั่นเอง fasting อาจจะในแง่ของการเผาผลาญไขมันนะครับถ้าคนที่น้ำหนักตัวเกินเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนกว่า นี้ก็อย่างอื่นก็มีแบบ8คนอย่างที่8คนก็ทำวิจัยได้แล้ว ทำ14 วันนะครับ4 ชั่วโมงจำกัดให้กินอยู่แค่4 ชั่วโมงนะครับผม กินตั้งแต่ นี่นะตอนนี้เขา fasting ตั้งแต่4 ทุ่มถึง6 โมงเย็น แสดงว่ากินตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะครับกินภาคค่ำใครอยากกินแต่ภาคค่ำไหมฮะ นี้8คนนี้นะครับสุขภาพดี เขาก็ NS ครับ non fix ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้จริงๆมันมีหลายปัจจัยครับก็คือแต่ละงานวิจัยเนี่ยครับกินก็ กินยังไงบ้างก็ไม่ทราบ
ก็จริงๆขอแชร์ตรงนี้นะคะขอแชร์ตรงที่ว่ากินมื้อค่ำมื้อตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะคน
คือมันมีหลายตัวอย่างคนที่เขาอยู่ในกลุ่มที่เขาคนทำ IF อะค่ะมัน เขาบอกว่านะคะไม่มีผลเขาทำมาปีหนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่ากินมื้อกลางคืนคือเราเคยมีข้อมูลว่ากินแล้วแบบ คือกินตอนดึกๆกินกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ว่าในกรณีของเราคือเราทำ IF เราเว้นระยะการกินไม่ว่าเราจะเป็นช่วงกลางวันหรือเป็นกลางคืนความอ้วนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระอาทิตย์พระจันทร์ใช่ไหมคะมันไม่ได้เกี่ยวกันคือมันสามารถที่จะทำได้คือปัจจัยหลักๆก็คือการกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินคือถ้าเรามีการ fast ที่เพียงพอเว้นระยะการกินที่เพียงพอ ไม่ว่าคุณจะทำ คุณจะกินข้าวตอนดึกๆหรือคุณจะกินตอนไหน ไม่ได้เกี่ยวแล้วค่ะ ก็มีข้อมูลตรงนี้มาเหมือนกันก็ ประมาณนี้น่าจะสัมพันธ์กับข้อนี้ หรือเปล่าค่ะ
ครับ ลองพิจารณาแล้วก็มีอีกเต็มไปหมดเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะ
ค่ะ
ลดลงได้นะครับแต่โซนนี้ก็จะเป็น healthy เมื่อกี้ ช่วงตอนแรกก็จะน้ำหนักเกินส่วนหน้านี้ก็จะเป็น healthy training หมดเลยครับ ส่วนใหญ่ก็สามารถช่วยในการลดน้ำหนัก ได้ครับดูแบบภาพรวมเลยครับน้ำหนักตัวลด ไขมันลดอันนี้เขาจะเน้นโฟกัสเฉพาะแบบน้ำหนักตัวไขมันเนาะ สามารถช่วย เผาผลาญไขมันส่วนเกินได้ค่อนข้างจะ ดีจริงนะครับแต่ใน paper นี้เขาก็ ยังไม่ได้ยืนยันผลเสียนะครับ เขาบอกว่าผลเสียอะไรในระยะยาว ถ้าทำ fasting คือส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะมีผลเสียอะไรนะ แต่นี่คือเขาก็เป็นงานวิจัยเนาะ คือเขายังไม่มีใครลองทำแบบตลอดชีวิต ยาวนานขนาดนั้นเนาะว่ามันเป็นยังไงเขาก็เลยยังไม่ฟันธง ผลเสียยังไม่รู้ อะไรเงี้ยแต่ระยะสั้นเนี่ยน้ำหนักในการปรับตัวน้ำหนัก
ค่ะ
เผาผลาญไขมันนี่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นที่น่าพอใจ ไม่ว่าจะน้ำหนักตัวเกิน น้ำหนักตัวไม่เกินออกกำลังกายนะครับ สามารถเร่งการเผาผลาญไขมันได้ มีเรื่อง paper ให้ดูโหเต็มไปหมดแล้ว อันนี้มาดูอีก อันนี้ เปลี่ยนโซนแล้วครับ อันนี้เขาจะเทียบกันดูการ เปลี่ยนแปลงของการนะครับ lipid metabolism นะครับผมการเผาผลาญไขมัน กลูโคส เนาะแล้วก็โปรตีน เมื่อกี้เราก็เอ๊ะทำ fasting นี้มันจะเร่งการเผาผลาญไขมัน ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อย่าง paper แรกนี่ครับ มาถึงก็ไม่ fix เลยครับ บอกเผาผลาญการเผาผลาญไขมันนี่ไม่ fix ไม่รู้เขาทำยังไงครับ ต้องดู จะเป็นเผาผลาญกลูโคสได้ดีกว่านะครับผม นี่เขามีแบ่ง3กลุ่ม ก็กลุ่มน้ำหนักเกินทั้ง3กลุ่มนะครับ นะฮะ ICCR ก็ individual กับแบบ
อืม
CCR นี่เหมือนกับทุกวันนะครับ มาเลยก็มา ดูคำย่อ ICR นี่ intermittent calorie restriction นะครับ แต่ถ้าเป็น CCR นี่คือ continuous
ทำ
ทำต่อเนื่อง ไปเลย อันนี้ถ้าเราอยากจะให้เผาผลาญไขมัน เราดูเฉพาะ paper ที่ได้ผลเลยดีไหม อันนี้ก็ไม่ fix
ใช่มัน
ดูไม่
บ่ายสองครึ่ง50ละ
50นะครับ
ดู ดูสรุป
งั้นเดี๋ยวสรุปสักอัน มาดูตัวอย่าง ขอตัวอย่างสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ ในนี้ครับ มีการเพิ่ม body lipolysis นะครับ อันนี้เพิ่มขึ้น ตัวอย่างนะครับ ก็คือแต่เขาอบ ในบุคคลที่สุขภาพดี 18 คนเนาะ ไม่ใช่คนที่น้ำหนักตัวเกิน แต่ไม่เป็นไร ในบุคคลที่สุขภาพดีนะครับ เพราะว่าพบว่าการเผาผลาญไขมันเนี่ย เพิ่มขึ้น ในการทำ fasting นะครับ 21 วัน อันนี้ก็เดี๋ยวตัดสรุปช่วงนี้เลย ถ้าเท่าที่ดูนะครับผม การทำ fasting นะครับ ก็ สามารถนะครับเร่งการเผาผลาญไขมันได้จริงครับในหลายๆ paper นะครับ อาจจะได้ผลชัดเห็นผลชัดเจนในคนที่ มีน้ำหนักตัวเกิน เนาะส่วนคนที่ healthy เนี่ยก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแล้วแต่บางกลุ่ม แต่คนที่กลุ่มคนที่ยกน้ำหนักอยู่แล้วนะครับมันก็จะช่วยการ fasting เนี่ยช่วยในการ lean ไขมันได้ดีประมาณนี้ครับส่วนในกลุ่มที่ออกกำลังกายเมื่อกี้ยังดูไม่ถึง paper นะ cardio นานๆนี่ฮะการ fasting นี่ก็ 50-50 ครับ บาง paper ก็ช่วยลดได้ บาง paper ก็ช่วยลดไม่ได้ กลับมาหน้าตาปกติครับ งั้นเดี๋ยวขอหยุดบันทึก ช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ